ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้นะคะก็จะมาใส่ปุ๋ยให้สลัดคอสนะคะ ก็เป็นสลัดคอสที่เราปลูกลงในแก้วน้ำพลาสติกนะคะ ก็เป็นวัสดุเหลือใช้นะคะ ที่เราซื้อน้ำมากินแล้วก็ไม่ได้ทิ้งนะคะ ก็นำมาปลูกผักได้นะคะ สลัดคอสเราก็ลงไปได้สิบวันแล้วค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาพรวนดินใส่ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยอินทรีย์ค่ะ เป็นปุ๋ยหมักเนาะ ส่วนเราก็จะไม่ได้ใช้สารเคมีแต่อย่างใดเลยนะคะ ถ้ามีหนอนแมลงนะคะ เราก็จะใช้วิธีการโดยการหมั่นมาดูนะคะ แล้วก็เก็บตัวเขาออกเวลาเห็นตัวเขาค่ะ และนี่ก็เป็นคะน้าเคลใบหยิกนะคะ ที่เราเอามาปลูกพร้อมกันกับสลัดคอสนะคะ วันนี้เนาะเราก็จะพรวนดินใส่ปุ๋ยพร้อมกันเลยค่ะ ช่วงหน้าร้อนแล้วก็หน้าฝนที่ผ่านมานะคะ เราก็พยายามปลูกเคลอยู่หลายรอบนะคะ แต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จเลยนะคะ และนี่ก็เป็นการปลูกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในฤดูหนาวเนาะค่ะ แต่ก่อนที่เราจะพรวนดินนะคะ ก็จะดูตัวหนอนนะว่ามากินใบผักเราหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่มีก็ทำการพรวนดินได้เลยค่ะ ก็เป็นการเพิ่มออกซิเจนให้กับดินนะคะ ก่อนที่เราจะใส่ปุ๋ยเนาะ ก็ภาชนะที่เราปลูกค่อนข้างที่จะเล็กค่ะ แล้วก็แคบนะคะ ก็พยายามพรวนดินให้รอบขอบต้นนะคะค่ะ ส่วนปุ๋ยที่เราใช้ในพืชผักสวนครัวของเรานะคะ ก็จะเป็นน้ำหมักต่างๆนะคะ ที่เราทำขึ้นมานะคะ แล้วก็อาจจะมีปุ๋ยคอกบ้างอะค่ะ ค่ะ ก็พรวนดินสลัดคอสเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาพรวนดินคะน้าเคลใบหยิกกันต่อค่ะ เพราะว่าเราก็ลงต้นกล้าพร้อมกันนะคะ ก็จะต้องพรวนดินใส่ปุ๋ยพร้อมกันนะคะ ค่ะ น้ำหมักที่เราใช้นะคะ น้ำหมักที่เราทำขึ้นมาเองนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ก็ จะมีสังเคราะห์แสงนะคะ ที่เราไม่เคยขาดในสวนเราเลยนะคะ แล้วก็น้ำหมักมูลวัวค่ะ แล้วก็มีน้ำหมักเศษอาหารด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังทำฮอร์โมนนมสดอะค่ะ แต่ก็ยังหมักไม่ครบหนึ่งเดือนนะคะ ยังไม่ได้เอามาใช้เนาะ แล้วก็ฮอร์โมนไข่ค่ะ ส่วนมากนะคะ ฮอร์โมนไข่เนาะ เราก็จะเอาไปฉีดพ่น แตงกวานะคะ บวบหอม หรือว่ามะเขือ หรือว่ากระเจี๊ยบค่ะ ที่เรากำลัง ปลูกนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะติดดอกนะคะ เราก็เอาฮอร์โมนไข่ไปฉีดพ่นส่วนนั้นนะคะ แต่ว่าส่วนนี้ก็คือต้องการบำรุงใบแล้วก็ต้นเขาให้ต้นใหญ่ใบใหญ่นะคะ ก็เลยจะใช้ปุ๋ยหมักค่ะ ปุ๋ยหมักที่เราใช้วันนี้นะคะ ก็ค่อนข้างนานแล้วค่ะ ก็จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ ก็ แล้วก็จะต้องมาบี้ให้เขาละเอียดก่อนนะคะ ค่ะ พอบี้ละเอียดเสร็จแล้วนะคะ ก็ ใส่รอบขอบต้นเลยนะคะ ประมาณหนึ่งกรัมเนาะ ก็พยายามอย่าให้โดนยอดเขานะคะ ค่ะ พอเราใส่ปุ๋ยเสร็จนะคะ ก็จะรดน้ำตามทุกครั้งนะคะ เพื่อเป็นการล้างยอดแล้วก็ล้างใบของเขาค่ะ เวลาเราใส่ปุ๋ยหมักไปโดนนะคะ ก็เพื่อที่จะไม่ให้ปุ๋ยหมักที่เราใส่เนี่ยค่ะ ค้างที่ใบผักนะคะ แล้วก็ถ้าเรารดน้ำตามทันทีนะคะ ปุ๋ยหมักก็จะลงใต้ดินนะคะ รากพืชนะคะ รากของผักของเราเนาะ ก็จะดูดซับสารอาหารขึ้นมาเลี้ยงต้นเลี้ยงใบได้เร็วขึ้นนะคะ เราก็จะใส่สลับกันนะคะ อาทิตย์นี้เราใส่ปุ๋ยหมักนะคะ อาทิตย์หน้าเราก็จะราดรดด้วย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ แล้วก็จะมีฉีดพ่นฮอร์โมนนมด้วยนะคะ เพราะว่าจะเป็นการเร่งการเจริญเติบโตด้วยค่ะ แล้วก็ทำให้ผักมีรสชาติดีนะคะ กรอบหวานเนาะ ค่ะ นี่ก็เป็นปุ๋ยนะคะที่เราใช้ในพืชผักสวนครัวของเรานะคะ ส่วนท่านผู้ชมนะคะ มีปุ๋ยอะไรก็สามารถนำมาบำรุงพืชผักได้หมดเลยนะคะ พืชผักก็จะงามเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือยกตัวอย่างมาให้ชมนะคะว่าเราบำรุงดูแลพืชผักอย่างนี้นะคะ ไม่จำเป็นต้องทำตามเราทุกอย่างนะคะ ปุ๋ยหรือว่าน้ำหมักต่างๆใช้ได้หมดค่ะกับพืชผักเนาะ แต่ละพื้นที่นะคะก็หาปุ๋ยหรือว่าหาวัสดุได้แตกต่างกันนะคะ ก็สามารถนำมาบำรุงพืชผักได้เหมือนกันนะคะ ค่ะ แล้วก็พรวนดินใส่ปุ๋ยนะคะ บำรุงคะน้าเคลใบหยิก แล้วก็สลัดคอสเสร็จแล้วนะคะ เหลือจากนี้ก็แค่รดน้ำค่ะ แต่ว่าวิธีการรดน้ำนะคะ เราจะไม่ได้ถ่ายให้ชมเนาะ เพราะว่าเราจะรดน้ำพร้อมกันทั้งสวนเลยนะคะ โดยการใช้สายยางลาดรดนะคะ ฉีดพ่นเนาะ ในคลิปต่างๆนะคะ ถ้าไม่เห็นอิ๋วรดน้ำผักนะคะ ก็คือจะรดน้ำพร้อมกันทีเดียวเลยนะคะ ทั้งสวนเนาะ เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์หนึ่งค่ะ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตนะคะ ว่าที่เราใส่ปุ๋ยหมักไปนะคะ จะมีความแตกต่างไหม เติบโตขึ้นไหมนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันอีกทีนึงค่ะ ค่ะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตสลัดคอสนะคะ แล้วก็คะน้าเคลใบหยิกค่ะ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยหมักไป ห้า วันนะคะ ห้า วันเองนะคะ เพื่อนๆเนาะ ก็มีความแตกต่างค่ะ สลัดคอสของเราก็โตขึ้นนิดนึงนะคะ โตขึ้นระดับหนึ่งค่ะ ส่วนคะน้าเคลใบหยิกนะคะ ก็มีความแตกต่างเช่นกันนะคะ ก็โตขึ้นนิดนึงเหมือนกันค่ะ วันนี้เราก็มาอัปเดตผักสลัดนะคะ แล้วก็คะน้าเคลใบหยิกที่เราใส่ปุ๋ยไปแค่ ห้า วันนะคะ เหลืออีก สอง วันก็จะครบ หนึ่ง อาทิตย์นะคะ ส่วนอาทิตย์นี้เราก็จะราดรดด้วยสังเคราะห์แสงนะคะ วันนี้ก็พามาอัปเดตการเจริญเติบโตเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามมารับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ